โชคใหญ่ใส่ไม่ยั้ง 6 ราศี ฟ้าเปิดดวงรวย บันดาลโชคลาภครั้งใหญ่ จะสุขสมหวังเรื่องเงินทอง อันดับ 1 ราศีตุล ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน การงานเริ่มลงตัว ช่วงนี้เลยเน้นหาข้อมูลเพิ่ม เพื่อมาต่อยอดในการทำงาน เราจัดการงานได้ดี ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่ก็จะจัดการได้ดีด้วย ส่วนการเงิน เริ่มทบทวนเรื่องเงินที่ผ่านมา เพื่อวางแผนเรื่องนี้ คุณจะรู้จักเก็บออมมากยิ่งขึ้น และรอบคอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆให้ดี ในภาพรวมยังสามารถจัดการได้ดีเลยทีเดียว ส่วนด้านสุขภาพนั้นแข็งแรงดี อันดับ 2 ราศีกันย์ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ด้านการงาน สัปดาห์นี้คุณจะสามารถจัดการการงานได้ดี มีแรงบันดาลใจ และมี passion ในการทำงาน เป็นสัปดาห์ที่เกิดความท้าทาย ได้ใช้ความคิดหรือความสามารถในการทำงานเยอะเลยทีเดียว การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ยังสามารถจัดการรายรับรายจ่ายได้ดี แถมจะมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ ทั้งจากงานหลัก งานเสริม ส่วนคนที่มองหารายได้ใหม่ๆ ก็จะมีเกณฑ์มีรายได้ใหม่ขึ้นมาอีกด้วย ช่วงนี้จะมีเกณฑ์รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม สุขภาพระวังเกี่ยวกับไมเกรนหรือปวดหัวได้ อันดับ 3 ชาวราศีสิงห์ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน การงานยังติดอยู่กับปัญหาเก่าๆ ที่ต้องตามแก้และต้องทบทวนวางแผนใหม่ๆ เพราะสิ่งที่ทำไปก่อนหน้านี้ อาจจะยังไม่ค่อยสำเร็จ จะต้องใช้ระยะเวลาและปรับปรุงแก้ไข เพื่อที่จะได้นำมาต่อยอด ส่วนการเงิน กระเป๋าเงินสามารถมีเงินแสนเงินล้านเข้ามาหมุนเวียนดี มีรายรับเพิ่มมากขึ้น สำหรับใครที่กำลังรอเงินก้อน หรือกำลังติดต่อเจรจาการปิดดีล มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี และมีเงินก้อนเข้ามาอีกด้วย ด้านสุขภาพนั้น โรคเกี่ยวกับอาหารการกิน ท้องเสียอาจจะเกิดขึ้นได้ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อันดับ 4 ราศีกรกฎ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ ด้านการงานต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องคนและเรื่องความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันสำหรับคนที่ต้องทำงานเป็นทีม คุณจะต้องทำงานให้ตรงตามแผนที่คุณวางเอาไว้ ถึงจะไม่มีเกณฑ์ล่าช้า ส่วนการเงินสัปดาห์นี้ยังสามารถจัดการในเรื่องของรายรับรายจ่ายได้ แถมคุณนั้นจะมีการวางแผนในการเอาเงินไปลงทุน เพราะเริ่มอยากมองหาโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้เข้ามาเพิ่ม ซึ่งจะประสบความสำเร็จดี หยิบจับอะไรก็ร่ำรวยเงินทอง มีผลประโยชน์เข้ามาแก่คุณ ช่วงนี้จะรวยเละ ส่วนด้านสุขภาพนั้น ระวังโรคออฟฟิศซินโดรม ปวดหลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อันดับ 5 ราศีเมถุน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ด้านการงานเป็นช่วงที่มีงานพอประมาณ ได้จัดการต่างๆได้อย่างลงตัว แถมโดยรวมแล้วเป็นการจัดการการงานที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ความสำเร็จจะบังเกิดภายในเร็ววันนี้ ผลของความขยันหมั่นเพียรจะทำให้คุณนั้นมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น มีเกณฑ์รับข่าวดีในเรื่องของการงาน ส่วนการเงินยังมีความคล่องตัว สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ดีอีกด้วย โชคลาภลอยก็โดดเด่น การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีลุ้นรางวัลที่หนึ่ง จะมีเงินขวัญถุงเข้ามา แถมมีเกณฑ์ที่จะต้องพบปะเพื่อนฝูงในช่วงนี้ ด้านสุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อันดับ 6 ราศีพฤษภ ราศีพฤษภท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ด้านการงานนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้การทำงานของคุณนั้นเกิดความท้าทาย สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานได้อีกเยอะ ส่วนการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ยังคงจัดการรายรับรายจ่ายได้ดีอีกด้วย ส่วนเรื่องนี้จะโดดเด่นทางด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะมีเงินขวัญถุงเข้ามาเรื่อยๆ มีโอกาสรับทรัพย์หลากหลายทาง ใครที่มองหารายได้ใหม่ๆ จะมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามามากขึ้นอีกด้วย สุขภาพระวังเกี่ยวกับไมเกรนปวดหัว อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ